นอยู่กับ Rose Thiyada นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาทัวร์ฟาร์มเจริญสุขนะคะ เป็นฟาร์มของโรสนะคะ กับแฟนที่เพิ่งซื้อมาได้ประมาณ สี่ เดือนกว่านิดๆนะคะ ก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้ปรับไม่มีอ่างตรงนี้นะคะ หรือว่าสระเนี่ยไม่มีเนาะ จะติดถนนหน่อยนะคะ ตอนนี้คือถ่ายใกล้ถนนใหญ่นะคะ ถนนหลักอาจจะมีเสียงต้องขออภัยนะคะ สระนี้เราเพิ่งขุดได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ กว่าๆนิดๆ แล้วก็ฝนตกเยอะมากนะคะ น้ำก็เลยเต็มเนาะ แล้วก็มีสระใหญ่อยู่ใกล้ๆตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ก็ อ่าที่ดินแห่งนี้นะคะ สิบสอง ไร่ค่ะ มีลำไยอยู่ประมาณ สองร้อย ต้นนะคะ มีน้ำเนาะ มีสระน้ำ แล้วก็มีคล้ายๆแบบเพิงให้เราได้พักอะ่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังทำการปรับปรุงอยู่นะคะ เป้าหมายก็คือเราอยากจะตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนต่างๆนะคะ ก็ติดตามช่อง Rose Thiyada ไว้นะคะ เผื่อจะได้ไอเดียไปทำในฟาร์มของตัวเองเนาะ เสียงรถ โอเค เดี๋ยวรถพาไปชมนะคะ แล้วก็จะบอกวิธีการได้มาของใครที่อยากได้ที่ดินนะคะ เดี๋ยวจะมีอ่าเทคนิคอ่าจะมีบอกว่าเราได้ที่ดินแห่งนี้มาได้ยังไง สิบสอง ไร่ในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะคะ เป็นถนนทางออกไปถนนหลักนะคะ อ่าแถวนี้เขาเรียกถนนดำนะคะ แล้วก็จะมีต้นลำไยเนาะ เราได้ขุดออกไปหลายต้นนะคะ เพราะว่าเราขุดอ่างตรงโน้นนะคะ อ่า ถนนนี่เดี๋ยวเราจะหางบมาปรับอยู่นะ <laughs> ตอนแรกนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่า สิบสอง ไร่มันเยอะเกินนะคะ เราตั้งใจจะซื้อที่ข้างๆนะคะ ประมาณสักเจ็ดไร่ อ่า แล้วเราก็นำไปยื่นธนาคารธกสนะคะ แล้วไม่ผ่าน ไม่เชิงว่าไม่ผ่านนะ เขาบอกให้นำที่ดินมาสัก สองสาม ที่มา อ่า เหมือนแบบว่า เปรียบเทียบว่าอันไหนจะคุ้มอะค่ะ แล้ว อ่า เราก็ได้ อ่า เอาผืนนี้เข้ามาเพื่อแบบว่า เพื่อ เพื่อดูราคาเฉยๆอะค่ะ ไม่ได้คิดจะซื้อตอนแรก แล้วอยู่ดีๆธนาคารก็บอกให้ซื้อแล้วก็จะปล่อยกู้ให้นะคะ แล้วเสร็จสรรพเขาก็ให้อยู่ที่ล้านห้านะคะ แต่ราคาที่เนี่ยคือล้านเก้านะคะ ตอนนี้เราก็ อ่า ยังไม่ได้จ่ายเจ้าของอีกประมาณสามแสนนะคะ ก็ อ่า เดี๋ยวเราก็พยายามที่จะหารายได้นะคะ ก็หลายทางอยู่เนาะที่จะเข้ามา support ในการที่จะ อ่า จ่ายเงินคืนให้กับธกสนะคะ แล้วก็มีการทำประกันไว้กับธกสเรียบร้อยนะคะ ในการที่เรากู้เงินกับธกสเขาก็จะ อ่าให้เรานะคะทำประกันไว้เนาะ ปกติแล้วเราจะต้องจ่ายทุกปีเนาะประกันเนี่ยหรือว่ารายเดือนแล้วแต่ว่าเราจะทำในลักษณะไหน แต่ตรงเนี้ยธกสที่นี่นะคะก็ไม่ได้ ปรึกษาอะไรเราเยอะ เขาก็หักไปเป็นก้อนใหญ่เลยนะคะ ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นกว่าเนี่ย เพื่อเป็นเงินประกันของทั้งหมด ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ หักไปครั้งเดียวก้อนเดียวไปเลย ประมาณ สามหมื่น กว่าเกือบ สี่หมื่น เนี่ยค่ะ ตอนแรกก็ตกใจฮะเราโดนหักเยอะมาก เพราะว่าเรากะจะเอาเงิน ส่วนต่าง อ่าบางส่วนเนี่ยมาในการปรับปรุงฟาร์มนะคะ กลายเป็นว่าเราเอาไปจ่าย <laughs> ค่าเอ่อประกันแล้วก็ค่าอะไรอีกหลายอย่างนะคะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็จ่ายไปแล้วล้านห้านะ เหลืออีกประมาณ สามแสนเนาะ เพราะว่าเราหักค่าโน่นค่านี่ที่เราจ่ายให้กับเจ้าของไปด้วยค่ะ แบบค่าภาษีธุรกิจค่าอะไรพวกนี้ก็หลายหมื่นมากนะคะ อ่า ที่ดินนี้สรุปก็คือราคาล้านเก้าสิบสองไร่กับอีกไม่กี่ตารางวานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทั่วสวนเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของสระ ค่ะทุกคนเราก็ปลูกมะละกอพันธุ์แขกดำแขกนวลนะคะ ก็ปลูกไปแล้วประมาณสิบต้นนะคะ ฝั่งด้านบนเนาะ สระนี้ลึกประมาณ ฝั่งที่รถยืนเนี่ยตรงเนี้ยประมาณสองเมตร แล้วก็ อ่าตรงฝั่งท้ายๆเนี่ยลึกประมาณสัก หนึ่งเมตรกว่าๆนะคะ จริงๆมันจะมีขอบสระนะ แต่ว่าน้ำมันท่วมนะคะ คือน้ำเยอะอะน้ำขึ้นเยอะ ก็เลยท่วมขอบนะคะ แล้วก็น้ำล้นลงสระใหญ่ด้วยค่ะ มะละกอพุ่งเพิ่งปลูกได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เราปรับที่ตรงนี้นะคะ ก็ปรับ จ่ายไปประมาณ สองหมื่น นะคะ เอาแมคโครเข้ามาแล้วก็ขุดสระค่ะ ขุดสระเมื่อกี้นะคะ สระเล็กแล้วก็ตรงนี้เป็นสระใหญ่ค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นต้นลำไยค่ะ บรรยากาศของสระน้ำนะคะ ก็จะมีเสียงน้ำล้นจากสระแรกเมื่อกี้เนาะที่เพิ่งขุดไปนะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของสระนะคะ หญ้าขึ้นแล้วค่ะ ยังไม่มีเวลาตัด โซนนี้จะเป็นลำไยทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีถนนรอบสวนอ้อมไปทางโน้นนะคะ สวนนี้จะเหมือนรูปขวานเลยค่ะทุกคน ด้านหน้าตรงทางเข้าจะไม่กว้างเท่าไหร่ เป็นกิจกรรมลงเผาถ่านไบโอชานะคะ แล้วก็ อ่า ลงตากถ่านนะคะ เพราะว่าเรามีการ เอ่อ ไม่เชิงว่าตากอะค่ะ ผึ่ง เรามีการแบบว่าตรึงธาตุอาหารให้กับถ่านนะคะ เพื่อใช้บำรุงต้นไม้นะคะ เตานี้เป็นเตาขนาด สองร้อย ลิตรนะคะ ก็จะได้น้ำส้มควันไม้ด้วย นี่นะคะ ทุกคนหินเยอะจริงๆ เราก็นำมาเรียงนะคะ แล้วก็ปลูกขมิ้นรอบๆ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วต้องถอนแล้วทุกคน ทำเป็นแนวถนนนะคะ ก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบนะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเนินให้เราได้ยืนมองวิวภูเขารอบๆนะคะ หญ้าจะรกหน่อยยังไม่ได้ตัด เป็นวิวสวนลำไยนะคะ ก็จะมีที่พักแล้วก็โรงเพาะชำกล้าไม้นะคะ ที่เป็นสแลมสีเขียว ข้างในก็ตอนนี้มีเก้าพันองุ่นอยู่นะคะ ก็มีการนำไปปลูกแล้วบางส่วน นี่ก็เป็นฟาร์มเจริญสุข สิบสอง ไร่นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย